เลือกตั้งครั้งประวัติศาสตร์ ภารกิจระดับชาติ ความผิดพลาดต้องเป็นศูนย์ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านวันนี้มีคำสั่งแต่งตั้งให้ทำหน้าที่เป็นประธานคณะกรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งที่สามตำบลโคกไทยเขตเลือกตั้งที่สิบสองจังหวัดนครราชสีมา ซึ่งก็ถือว่าเป็นภารกิจที่มีความสำคัญในระดับชาติ ดังนั้นความผิดพลาดจะต้องเป็นศูนย์หมายถึงห้ามผิดพลาดอย่างเด็ดขาด ให้ยึดถือปฏิบัติตามกฎหมายและคู่มือการเลือกตั้งอย่างเคร่งครัดห้ามตัดสินใจเองโดยพลการ ไม่มีชื่อไม่มีบัตรไม่มีสิทธิ์คำนี้ยังใช้ได้ดีในการเลือกตั้งทุกระดับ มาเถอะมา มารวมหัวใจ สร้างประเทศไทยด้วยมือของเรา เลือกคนที่รักเลือกพรรคที่ใช่ประชาธิปไตยอยู่ในมือของเรา วันที่ สิบสี่ พฤษภาคม แปดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาใช่คนไทยเราพร้อมใช้สิทธิ์เลือกคนดีเข้าไปในสภา อย่าลืมนะครับพี่น้องทุกๆท่านวันที่ สิบสี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ อย่านอนหลับทับสิทธิ์ ให้ออกมาลงคะแนนเสียงเพื่อเปลี่ยนแปลงประเทศไทย ขับเคลื่อนประเทศไทยเข้าสู่ความเป็นประชาธิปไตยอย่างเต็มใบและยั่งยืน ทุกคะแนนเสียงของทุกท่าน ในวันนี้มีผลต่ออนาคตของประเทศไทยและลูกหลานของท่านในอนาคต อย่าลืมไปใช้สิทธิ์นะครับ มาเถอะมา มารวมหัวใจ สร้างประเทศไทยด้วยมือของเราเลือกคนที่รักเลือกพรรคที่ใช่ประชาธิปไตยอยู่ในมือของเรา
ขอบคุณครับท่าน สารวัตรปูครับ
มีหน้าที่อะไรกันบ้างเนาะทีนี้ตอนบ่ายเนี่ยจะเป็นลักษณะการปฏิบัติแต่ว่าที่ไม่ได้จัดให้ดูทั้งหมดเนื่องจากสถานที่มันไม่เพียงพอเนาะ ทุกคนนี้ก็ได้ผ่านการเป็นกรรมการหน่วยมาเยอะแล้วใช่ไหมตอนขีดเหรอ สมมติพักศูนย์ศูนย์ เปิดครับ ขีด ตรงนี้ก็เปิดขีดได้ เราจะอยู่ภายในกระดานเดียวได้เลยนะครับ ข้อห่วงตรงเรื่องการขีดคะแนน เวลาคนวิจัยบัตรขานบัตร ดีศูนย์ศูนย์ ให้คนที่ไปขีดคะแนนถึงก่อนนะครับหาเจอให้เจอก่อนเพราะมันเยอะอย่าไปขานทวนทันทีเพราะถ้าขานทวนทันทีบางทีคนคนคนวิจัยบัตรเนี่ยไม่ได้หันมามองข้างหลังหรอก เขาต่อไปเราเราจะลำบากตอนขีดไม่ต้องรีบครับช้าๆ ดีศูนย์ศูนย์หาก่อน ขีด ดีหนึ่งร้อยไปถึงก่อนแล้วค่อยขานนะครับค่อยขานรับเขา ในส่วน
ค่ะเรียนท่านวิทยากรที่เคารพทั้งสามท่านนะคะก็ขอสวัสดีท่านกปนที่เคารพทุกท่านนะคะก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเนาะขอบคุณท่านนายกองค์การบริหารส่วนตำบลโคกไทยเป็นอย่างสูงที่เช้าถึง ถึง ห้าโมงเย็นนี้เป็นเพียงเริ่มต้นเนาะ ห้าโมงเย็นนี้ก็เริ่มเริ่มจะนับคะแนนจนกว่าจะแล้วเสร็จนะคะแล้วการเลือกตั้งในครั้งนี้ก็จะมีแบบแบ่งเขต และพรรคการเมืองนะคะ ถ้าเป็นเรื่องของการแบ่งเขตที่เลือกผู้แทนหรือสสของเราเนี่ยนะคะอันนี้ก็ไม่น่าเป็นห่วงเท่าไหร่เพราะว่ามีจำนวนหมายเลขไม่ไม่เยอะ